ดีค่ะวันนี้ อี พี หกนะคะ ร้านวิวาห์อุมาพรเพชรบุรีนะคะ วันนี้ นี่มาสอนทำ ของชำร่วยนะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ อ่าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นี่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้มีโบแบบนี้นะ อันนี้เป็นดอกไม้นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนวันนี้มีผ้าหนึ่งผืน สายวัด กรรไกร ซิปหนึ่งเส้น เรามาดูกระเป๋าในแบบที่สองนะคะ ถ้าใครไม่มีจักรนะคะ เราสามารถใช้ปืนกาวได้นะคะ ใช้ปืนกาวยิงไปที่ผ้าเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ปืนกาวเราใช้ กาวของที่ ติดพวกลายลูกไม้เสื้อผ้าได้นะ คราวนี้เราก็วางทาบลงไปเลยนะคะ กดนิดนึงนะคะ แล้วก็จับให้เป็นเส้นนะคะ กาวมันจะร้อนนิดหนึ่งนะ ผ้าตรงปลายผ้ามันพับนิดหนึ่ง โอเค กดมันนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้าง จะไว้ฝ่ายเย็บนะคะ แต่ว่าถ้าความคงทนจะ ไม่ทนเหมือนเหมือนเย็บนะคะ อันนี้เราติดเข็มหมุดไว้อย่างละหนึ่งด้านก่อนนะคะ อันนี้เรามาด้านที่สองกันนะคะ มาด้านที่สองนะคะ ถ้าไม่ถนัดเอาเข็มหมุดออกก่อนนะ เรามาดูด้านที่สองกันนะคะ ด้านที่สองนะคะ แล้วเราก็ แนบกาวลงไปนะคะ แนบซิปกับกาวนะคะ แล้วก็จับให้มันตึงแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ กดมันนิดนึงนะ กดมันนิดนึง แล้วเราก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ สามารถรูดซิปได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะจับซิปมาเย็บมันแบบนี้นะคะ เราก็มาเย็บซิปสองข้างนะคะ อันนี้ก็คือวิธีใส่ซิปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีเย็บกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราเอาปืนกาว มายิงให้ติดกับผ้าเพื่อที่จะติดดอกไม้นะคะ อันนี้เราใส่ดอกไม้แบบนี้นะคะ เราจะใส่ดอกไม้ก็ได้หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาใยยัด อันนี้เป็นของชำร่วยที่เป็นกระเป๋าที่เราทำเมื่อตะกี้นะ คราวนี้เราก็เอา เอ่อยัด สำลีนะ สำลียัดเข้าไปข้างในนะคะ สำลียัดเข้าไปข้างในนะ เพื่อที่จะให้กระเป๋าเรามันเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าที่เป็นลายดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ถ้าดอกไม้มันยังกลางไม่เยอะเราก็ แต้มแปะกาวไปนะคะ โอเค หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ